ยินดีต้อนรับเข้าสู่ HumanArk เรื่องราวของมนุษย์ผู้เปลี่ยนโลก และตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะได้รู้จักเขา ไปรับชมกันเลยค่ะ
ต้นคริสตศตวรรษที่ 20 คือช่วงเวลาที่โลกผู้หญิงถูกควบคุมอย่างแน่นหนา ทั้งด้วยบรรทัดฐานทางสังคม และสิ่งที่พวกเธอสวมใส่ ผู้หญิงในชนชั้นสูง ต้องพันร่างด้วยคอร์เซ็ตที่รัดเอวจนแทบหายใจไม่ออก สวมกระโปรงยาวหลายชั้น และเครื่องประดับที่หนักราวกับโซ่ตรวน แฟชั่นในเวลานั้นไม่ใช่เรื่องความสบาย แต่คือการประกาศสถานะ และการยอมจำนนต่อค่านิยมว่าผู้หญิง คือเครื่องประดับของผู้ชาย ในฉากหลังนั้น โลกกำลังเปลี่ยนอย่างเงียบๆ อุตสาหกรรมเติบโต เมืองขยายใหญ่ การคมนาคมเร็วขึ้น สงครามกำลังคืบคลาน และกระแสสิทธิสตรีเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ผู้หญิงจำนวนมากเริ่มทำงานนอกบ้าน และต้องการเสื้อผ้าที่เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ มากกว่าชุดรัดแน่นแบบเดิม แต่ในวงการแฟชั่นยังไม่มีใครกล้าลบล้างกฎเก่าๆนี้อย่างสิ้นเชิง แล้วก็มีหญิงสาวคนหนึ่งก้าวเข้ามา กาบริเอล โบนอ CocoChanel หญิงชาวฝรั่งเศสที่เกิดในครอบครัวยากจน และต้องเติบโตในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า แต่เธอพกสิ่งที่ไม่มีใครพรากไปได้ คือความเชื่อมั่นว่า ผู้หญิงไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรอบที่คนอื่นสร้าง โคโค่ไม่เพียงแต่สังเกตว่า เสื้อผ้าผู้หญิงในยุคนั้น ไม่เอื้อต่อการใช้ชีวิต แต่เธอยังตั้งคำถามว่าทำไมเราต้องแต่งตัวเพื่อให้ผู้ชายพอใจ มากกว่าจะแต่งเพื่อให้ตัวเราเองรู้สึกดีคำถามนี้กลายเป็นหัวใจของการปฏิวัติแฟชั่นที่เธอจะทำในอีกไม่กี่ปีต่อมา เธอนำแนวคิดความเรียบง่าย และการตัดเย็บแบบผู้ชาย มาผสมกับความสง่างามของผู้หญิง สร้างชุดสูทผู้หญิงผ้าทวีดที่นุ่มสบาย ออกแบบเดรสสีดำเรียบ Little Black Dress ให้กลายเป็นชิ้นแฟชั่นที่ไม่มีวันล้าสมัย และทำให้กางเกง กลายเป็นสิ่งที่ผู้หญิงสามารถใส่ได้อย่างสง่างาม ไม่ใช่สิ่งต้องห้าม เธอยังสร้างน้ำหอม Chanel No. 5 ที่กลายเป็นตำนาน และเป็นหนึ่งในน้ำหอมที่ขายดีที่สุดในโลกมาจนถึงปัจจุบัน สิ่งที่ทำให้CocoChanel ไม่ใช่แค่นักออกแบบเสื้อผ้า แต่เป็นสัญลักษณ์ คือการที่เธอใช้แฟชั่น เป็นเครื่องมือปลดปล่อยผู้หญิงจากพันธนาการของยุคสมัย เธอเปลี่ยนเสื้อผ้า ให้เป็นเกราะแห่งอิสระ และสอนให้ผู้หญิงแต่งตัวเพื่อสะท้อนความเป็นตัวเอง เรื่องราวของเธอเต็มไปด้วยความขัดแย้ง และแรงบันดาลใจ จากเด็กหญิงกำพร้าที่ไม่มีอะไรในมือ กลายเป็นผู้หญิงที่ทั้งโลกต้องฟัง กลยุทธ์ ความรัก การเอาตัวรอดในสงคราม และการสร้างจักรวาลแบรนด์ของตัวเอง คือเส้นทางที่เต็มไปด้วยทั้งชัยชนะ และรอยด่างพร้อย แต่ทุกก้าวของเธอกลายเป็นบทเรียนให้คนรุ่นหลัง ไม่ว่าคุณจะมองว่าCocoChanel เป็นอัจฉริยะผู้สร้างอิสระ หรือเป็นนักธุรกิจที่คมกริบในโลกแฟชั่น คุณปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เธอเปลี่ยนลมหายใจของโลกแฟชั่นไปตลอดกาล กาบริเอล โบนอชาแนล หรือกาบริเอล บอนเฮอร์ชาแนล เกิดเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม คริสต์ศักราช 1883 ที่เมืองซอมัว ในแคว้นลอ ประเทศฝรั่งเศส ครอบครัวของเธออยู่ในชนชั้นแรงงาน บิดา แอลเบิร์ต ชาแนล เป็นพ่อค้าเร่ ขายผ้า เสื้อผ้าและของใช้เล็กๆ น้อยๆ เดินทางจากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่งด้วยรถบรรทุกม้า ส่วนมารดา ยูจินี ชานเดโว เป็นหญิงชาวชนบทที่ทำงานหนัก และสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง ชีวิตวัยเด็กของโคโค่ไม่ได้มั่นคงเลย ครอบครัวต้องย้ายที่อยู่ตามเส้นทางค้าขายของบิดา บ้านจึงไม่มีรากฐานถาวร เด็กๆต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ซึ่งสำหรับโคโค่แล้ว นั่นหมายถึงการไม่มีเพื่อนที่อยู่ด้วยกันนานพอ และไม่มีที่ใดที่เธอเรียกว่าบ้านได้จริง ๆ
เมื่อโคโค่อายุเพียง 12 ปี โศกนาฏกรรมก็มาถึง มารดาเสียชีวิตด้วยโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรังและความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก ส่วนบิดาที่ไม่พร้อมจะเลี้ยงลูกเพียงลำพัง และยังอยากเดินทางค้าขายต่อ จึงตัดสินใจส่งโคโค่และพี่น้องไปอยู่ใน สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอเบยีดาบาซิน ที่ดำเนินการโดยแม่ชีคาทอลิก ในสายตาของเด็กวัย 12 การถูกส่งไปที่นั่น คือการถูกทอดทิ้งโดยแท้ แต่ในมุมของชีวิตต่อมา มันกลับเป็นรากฐานทางสุนทรียะที่หล่อหลอมเธออย่างไม่รู้ตัว สีชุดแม่ชี ดำและขาว จะกลายเป็นโทนสีเอกลักษณ์ในงานออกแบบของชาแนล เส้นสายเรขาคณิตของสถาปัตยกรรมโรมาเนส ในโบสถ์กลายเป็นแรงบันดาลใจในลวดลายและการตัดเย็บ ความเรียบง่ายและการละทิ้งสิ่งฟุ่มเฟือย กลายเป็นปรัชญาการออกแบบ less is more ของเธอ แม่ชีสอนโคโค่และเด็กหญิงคนอื่นๆ ให้ใช้เข็มและด้าย เย็บผ้าอย่างประณีต ซ่อมแซมเสื้อผ้า และออกแบบเสื้อผ้าพื้นฐานเพื่อการใช้งานจริง ความชำนาญด้านการตัดเย็บนี้จะกลายเป็นทักษะที่ติดตัวเธอไปตลอดชีวิต และเป็นเครื่องมือที่เธอใช้สร้างจักรวาลแฟชั่นในอนาคต เมื่ออายุครบ 18 ปี โคโค่ต้องออกจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าตามกฎ เธอถูกส่งไปอยู่ในบ้านพักของนักเรียนหญิง ในเมืองมูแลงส์เพื่อทำงานเป็นช่างตัดเย็บให้ร้านเสื้อผ้าท้องถิ่น ร้านนี้รับตัดเสื้อผ้าให้ทั้งผู้หญิงในเมือง และเครื่องแบบทหาร จึงเป็นสถานที่ที่โคโค่ได้ฝึกฝนฝีมือในสภาพจริง และเรียนรู้การวัดตัว ออกแบบ และทำงานกับลูกค้าหลากหลายประเภท นอกเวลาทำงาน เธอและเพื่อนๆมักไปแสดงร้องเพลงที่คาเฟ่และคาบาเร่เล็กๆ เธอมักร้องเพลง คิคาวูโคโค่ดังโตรกาเดโร จนกลายเป็นชื่อเล่นติดปากว่าโคโค่ ชื่อที่ภายหลังจะถูกนำไปใช้เป็นแบรนด์ระดับโลก ในมูแลงส์โคโค่เริ่มได้รู้จักผู้ชายในแวดวงทหารม้าและชนชั้นสูง รวมถึงเอเตียนบาซอง นายทหารม้าผู้มั่งคั่ง และนักกีฬาขี่ม้า ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่เพียงพาเธอเข้าสู่โลกของผู้ดีฝรั่งเศส แต่ยังทำให้เธอได้เห็นวิถีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหรูหรา และเธอเริ่มมองเห็นช่องว่าง ว่าแฟชั่นของผู้หญิงเหล่านี้ แม้จะหรูหรา แต่กลับไร้ความคล่องตัวและไม่ตอบโจทย์ชีวิตจริง แม้เส้นทางในวัยสาวจะเต็มไปด้วยข้อจำกัด ทั้งการเกิดในครอบครัวยากจน การถูกทอดทิ้ง และการต้องทำงานหนักตั้งแต่วัยรุ่น แต่สิ่งเหล่านี้กลับทำให้โคโค่มีจิตใจแข็งแกร่ง และมีความมุ่งมั่นสูง เธอเรียนรู้ตั้งแต่ต้นว่า อิสระและสถานะไม่ได้ถูกมอบให้ ต้องออกแบบและสร้างมันขึ้นมาด้วยมือของเราเอง
เมื่อ CocoChanel ย้ายมาอยู่กับเอเตียนเบลซองนายทหารม้าผู้มั่งคั่ง และนักกีฬาขี่ม้าในคฤหาสน์หรูของเขา เธอได้ก้าวเข้าสู่โลกที่แตกต่างจากชีวิตก่อนหน้าโดยสิ้นเชิง โลกของชนชั้นสูงฝรั่งเศส ที่เต็มไปด้วยงานเลี้ยง การแข่งม้า และการสังสรรค์ในแวดวงที่มีอิทธิพลต่อสังคมและแฟชั่นสำหรับผู้หญิงทั่วไปในยุคนั้น การได้เข้ามาอยู่ในวงสังคมเช่นนี้ คือการไปถึงฝั่งฝัน แต่สำหรับโคโค่ มันคือโอกาสที่จะสังเกต เรียนรู้ และวิเคราะห์แฟชั่นของผู้หญิงชั้นสูง เธอเห็นว่าแม้เสื้อผ้าเหล่านั้นจะทำจากผ้าชั้นดี และตกแต่งอย่างวิจิตร แต่กลับไม่เอื้อต่อการเคลื่อนไหว ขี่ม้า หรือทำกิจกรรมต่างๆ อย่างอิสระ ในคฤหาสน์ของเบลซอง โคโค่เริ่มออกแบบหมวก และเสื้อผ้าเล็กๆ ให้เพื่อนๆ ในสังคมนี้ เธอใช้ผ้าที่หาได้ง่าย อย่างผ้าฝ้ายหรือผ้าลินิน และออกแบบให้เรียบง่ายกว่าเสื้อผ้าหรูในตลาด แต่กลับดูสง่างาม และใช้งานได้จริง หมวกของเธอตัดตกแต่งเพียงเล็กน้อย ไม่มีขนหนกยาวฟู หรือดอกไม้ประดิษฐ์มากมายเหมือนหมวกแฟชั่นทั่วไปในเวลานั้น ผลคือมันโดดเด่นด้วยความเรียบ แทนที่จะพยายามอวดความอลังการ
ระหว่างนั้น เธอได้รู้จักกับอาร์เธอร์ บอยคาเปล นักธุรกิจชาวอังกฤษผู้ประสบความสำเร็จ และมีบุคลิกที่ทะเยอทะยานเหมือนเธอ ความสัมพันธ์กับบอยคาเปลคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ ไม่เพียงเพราะเขากลายเป็นรักแท้ในชีวิตของเธอ แต่ยังเพราะเขาเป็นคนที่เชื่อมั่นในศักยภาพของโคโค่และพร้อมสนับสนุนให้เธอเปิดธุรกิจของตัวเอง ด้วยการสนับสนุนทางการเงินจากคาเปล โคโค่เปิดร้านหมวกเล็กๆ แห่งแรกในปารีสปี 1910 ใช้ชื่อว่า Chanel Modeste ร้านตั้งอยู่ในรูคัมบอน ย่านที่เต็มไปด้วยลูกค้าฐานะดี หมวกของเธอได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในหมู่ดารา นักแสดง และผู้หญิงชั้นสูง ที่เริ่มเบื่อความเวอร์ของแฟชั่นเก่าๆ ความสำเร็จจากร้านหมวกทำให้เธอขยายธุรกิจไปสู่การออกแบบเสื้อผ้าในอีกไม่กี่ปีถัดมา เธอเริ่มผลิตชุดที่ใช้ผ้าขนสัตว์เจอร์ซี่ ซึ่งปกติใช้ทำชุดในผู้ชาย มาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงที่ใส่สบาย เคลื่อนไหวสะดวก และยังคงความหรูหราด้วยเส้นลายที่เรียบง่าย แต่ทรงพลัง การใช้ผ้าเจอร์ซี่ในแฟชั่นผู้หญิง ถือว่าเป็นการฉีกกฎในยุคนั้น และกลายเป็นลายเซ็นสำคัญของแบรนด์ชาแนล การผสมผสานระหว่างความรักกับบอยคาเปลกับโลกสังคมของเบลซองทำให้เธอมีทั้งแรงบันดาลใจ ทุน และเครือข่ายลูกค้า สิ่งเหล่านี้ผลักดันให้เธอก้าวจากเด็กกำพร้าที่เย็บผ้าในสถานเลี้ยงเด็ก มาเป็นดีไซเนอร์ที่เริ่มสร้างชื่อในเมืองแฟชั่นอย่างปารีส โคโค่เข้าใจดีว่าชื่อเสียงและโอกาสในวงการแฟชั่น ไม่ใช่สิ่งที่จะอยู่นานถ้าไม่กล้าทำให้ต่าง เธอจึงเลือกเดินคนละทางกับแฟชั่นกระแสหลักตั้งแต่วันแรก และนั่นคือการปูทางไปสู่การปฏิวัติแฟชั่นในอีกไม่กี่ปีต่อมา ต้นคริสตศตวรรษที่ 20 คือยุคที่ผู้หญิงถูกขังอยู่ในกรงเหล็กของแฟชั่น คอร์เซ็ตที่รัดเอวจนแทบหายใจไม่ออก กระโปรงฟูยาวลากพื้น และเครื่องประดับที่หนักราวกับโซ่ตรวน เสื้อผ้าเหล่านี้ไม่ได้ถูกออกแบบเพื่อชีวิตจริง แต่เพื่อให้ผู้หญิงเป็นวัตถุโชว์ในสายตาสังคม เมื่อ CocoChanel เริ่มสร้างชื่อในปารีส เธอมองแฟชั่นแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันล้าสมัย และไม่สอดคล้องกับโลกที่กำลังเปลี่ยนไป หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ผู้หญิงจำนวนมากออกมาทำงานแทนผู้ชายที่ไปรบ พวกเธอต้องการเสื้อผ้าที่คล่องตัวและใช้งานได้จริง โคโค่เห็นโอกาส และตัดสินใจทำลายคอร์เซ็ตด้วยการออกแบบเสื้อผ้าใหม่ทั้งหมด
เธอออกแบบเดรสทรงตรง straight cut dresses และกระโปรงที่ปล่อยให้เอวและสะโพกเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ แทนที่จะรัดแน่น เธอใช้เส้นสายหลวมแต่พอดีตัว ผสมผสานกับผ้าที่นุ่มและยืดหยุ่น เช่น ผ้าเจอร์ซี่ ซึ่งในเวลานั้นถูกมองว่าเป็นผ้าราคาถูกสำหรับชุดชั้นในผู้ชาย การนำเจอร์ซี่มาทำเสื้อผ้าผู้หญิง คือการฉีกกฎแบบไม่เกรงใจใคร โคโค่เชื่อว่าแฟชั่นต้องมาจากการใช้ชีวิตจริง ไม่ใช่แค่รันเวย์ เธอจึงออกแบบเสื้อผ้าที่ผู้หญิงสามารถใส่ทำงาน เดินเล่น หรือแม้แต่ขี่ม้าได้อย่างสบาย กางเกงผู้หญิงในแบบของเธอ ซึ่งเคยเป็นเรื่องอื้อฉาว กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของความทันสมัยและความมั่นใจ ในปี 1926 เธอสร้างเดรสสีดำเรียบ Little Black Dress ที่ไม่มีลวดลายฟุ่มเฟือย แต่ตัดเย็บอย่างประณีต เดรสนี้ถูกพิมพ์ในนิตยสารโวกและถูกยกให้เป็นเครื่องแบบสำหรับผู้หญิงทุกคน มันพิสูจน์ว่าความหรูหราไม่จำเป็นต้องมาจากความเยอะ แต่จากความเรียบที่ถูกออกแบบอย่างชาญฉลาด โคโค่นำผ้าทวีดจากเสื้อแจ็คเก็ตผู้ชาย มาปรับเป็นชาแนลสูทสำหรับผู้หญิง เสื้อแจ็คเก็ตตัดเข้ารูปกับกระโปรงเหนือเข่า สวมใส่สบายแต่ยังคงความสง่างาม การเลือกใช้ผ้าทวีดทำให้ชุดนี้ดูภูมิฐาน และเหมาะกับการทำงานหรือสังคมชั้นสูงพอๆกัน สำหรับโคโค่แฟชั่นไม่ใช่เพียงเรื่องรูปลักษณ์ แต่คืออิสระ เธอกล่าวไว้ว่า "Luxury must be comfortable, otherwise it is not luxury." นี่คือการประกาศชัดว่า ผู้หญิงไม่ควรถูกบังคับให้ทนทุกข์เพื่อความสวย การปฏิวัติแฟชั่นของโคโค่ไม่ได้เปลี่ยนแค่รูปแบบเสื้อผ้า แต่มันเปลี่ยนวิธีที่ผู้หญิงรู้สึกเมื่อใส่เสื้อผ้า เธอทำให้พวกเธอรู้สึกมั่นใจ เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ และมีตัวตนในสังคมมากกว่าการเป็นเพียงเครื่องประดับ หลังจากโคโค่ชาแนลสร้างชื่อในโลกแฟชั่นด้วยเสื้อผ้าที่ปลดปล่อยผู้หญิงจากพันธนาการคอร์เซ็ต เธอมองออกไปไกลกว่านั้น เพราะสำหรับโคโค่ความงามไม่ได้จบที่สิ่งที่ตาเห็น แต่รวมถึงสิ่งที่จมูกได้จดจำ ในยุคทศวรรษ 1920 น้ำหอมที่ผู้หญิงใช้มักจะมีสองขั้วสุดโต่ง หอมหวานดอกไม้จนดูไร้เดียงสา หรือหอมฉุนแบบมั่นใจที่มักเป็นกลิ่นประจำตัวของสาวนักรักโฉบเฉี่ยว โคโค่ต้องการน้ำหอมที่ซับซ้อน มีกลิ่นที่สะอาดแต่เย้ายวน อ่อนโยนแต่ทรงพลัง และสำคัญที่สุด ต้องเป็นน้ำหอมสำหรับผู้หญิงสมัยใหม่ ที่เธอออกแบบเสื้อผ้าให้ เธอเคยพูดกับนักข่าวว่า อยากให้ผู้หญิงมีกลิ่นหอมเหมือนผู้หญิง ไม่ใช่ดอกไม้ นี่คือการประกาศท้าทายตลาดน้ำหอมยุคนั้น ที่เน้นกลิ่นเดี่ยวๆของดอกไม้ ในปี 1920 โคโค่ได้รู้จักเออร์เนสต์ โบส นักปรุงน้ำหอมชาวฝรั่งเศสรัสเซีย ผู้มีประสบการณ์ทำงานให้ราชวงศ์รัสเซีย โบสนำเสนอตัวอย่างน้ำหอมให้เธอหลายแบบ และในบรรดาตัวอย่างหมายเลข 1-5 และ 20-24 เธอเลือกหมายเลข 5 ไม่ใช่เพราะความบังเอิญ แต่เพราะเลข 5 เป็นเลขนำโชคของเธอ เธอเปิดตัวคอลเลกชันแฟชั่นใหม่ ทุกวันที่ 5 เดือน 5 เสมอ Chanel No. 5 เป็นน้ำหอมแรก ๆ ที่ใช้สารอัลดีไฮด์ในปริมาณสูง ทำให้กลิ่นมีความนุ่มฟุ้ง และลอยตัวอยู่ในอากาศ ต่างจากน้ำหอมธรรมชาติทั่วไป กลิ่นเปิดเป็นความสดชื่นของซีตรัส ผสานกับดอกมะลิ กุหลาบ และดอกกระดังงา แล้วปิดท้ายด้วยกลิ่นอุ่นของวานิลาและมัส เป็นการผสมที่ให้ความรู้สึกหรูหราแบบมองไม่เห็น โคโค่ยังออกแบบขวดน้ำหอมให้เรียบง่าย เป็นเหลี่ยมใสฝาเพชรตัด ต่างจากขวดน้ำหอมยุคนั้นที่มักวิจิตรเกินใช้ เธอทำให้ขวดกลายเป็นงานออกแบบสมัยใหม่ ที่ไม่เคยตกยุค
โคโค่ไม่เพียงขายน้ำหอม เธอขายไลฟ์สไตล์ เธอมอบขวด Chanel No. 5 ให้ดาราฮอลลีวูดและบุคคลในสังคมชั้นสูง จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงที่มีเสน่ห์และอิสระ ความนิยมพุ่งขึ้นสูง เมื่อมาริลิน มอนโรกล่าวในบทสัมภาษณ์ปี 1952 ว่า เวลานอนเธอสวมแค่ 2 หยด Chanel No. 5 คำพูดนี้กลายเป็นโฆษณาฟรีที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์น้ำหอม Chanel No. 5 ไม่เพียงเป็นน้ำหอมที่ขายดีต่อเนื่องมานานกว่า 100 ปี แต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ Chanel และภาพลักษณ์ของผู้หญิงสมัยใหม่ ผู้หญิงที่กล้าสร้างตัวตนของตัวเอง กล้าที่จะไม่เหมือนใคร และกล้าที่จะหรูในแบบที่สวมใส่สบาย น้ำหอมขวดนี้พิสูจน์ว่าโคโค่เข้าใจผู้หญิงอย่างลึกซึ้ง เธอไม่ได้สร้างเพียงแฟชั่น แต่สร้างกลิ่นประจำยุคที่ไม่มีวันเลือนหาย ชีวิตของชาแนลในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามโลกครั้งที่สองไม่ได้เพียงเขย่าแผนที่การเมืองโลก แต่ยังเขย่าชีวิตและภาพลักษณ์ของโคโค่ชาแนลอย่างรุนแรง ช่วงเวลานี้คือหนึ่งในบทที่ซับซ้อนและเป็นที่ถกเถียงที่สุดในชีวิตของเธอ เพราะมันเต็มไปด้วยทั้งการเอาตัวรอดในยุคมืด และข้อกล่าวหาที่จะตามหลอกหลอนชื่อของเธอไปอีกหลายทศวรรษ ปี 1940 กองทัพเยอรมันบุกและเข้ายึดครองปารีสอย่างรวดเร็ว โคโค่ในวัยกลางคนตัดสินใจปิดร้านแฟชั่นของเธอ โดยอ้างว่าช่วงสงครามไม่มีเหตุผลที่จะทำแฟชั่นหรูหรา แต่เบื้องหลังยังมีอีกเหตุผลหนึ่งคือ เธอต้องการใช้สถานการณ์นี้กดดันพาร์ทเนอร์ธุรกิจในบริษัทน้ำหอมชาแนลซึ่งตอนนั้นเธอถือหุ้นส่วนน้อยอยู่ เพื่อให้ได้สิทธิ์ในแบรนด์คืนมา
ในช่วงสงคราม โคโค่พักอาศัยในโรงแรมบริตซ์ซึ่งเป็นที่พักของนายทหารเยอรมันระดับสูง และเธอมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับฮานส์กุนเตอร์ฟอนดิงคลาร์ก เจ้าหน้าที่ข่าวกรองเยอรมัน ความสัมพันธ์นี้ทำให้เธอได้รับสิทธิพิเศษหลายอย่าง เช่นการเดินทางและการเข้าถึงทรัพยากร ในขณะที่คนปารีสส่วนใหญ่ต้องเผชิญกับความขาดแคลน ต่อมามีรายงานว่าโคโค่ถูกใช้เป็นสายลับเยอรมัน ภายใต้รหัส Agent F1724 โดยถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับปฏิบัติการลับ ที่พยายามติดต่อเจรจาสันติภาพกับอังกฤษ แม้ข้อเท็จจริงทางเอกสารจะยังถูกถกเถียง แต่มันทำให้ชื่อของเธอถูกเชื่อมโยงกับการร่วมมือกับศัตรู หนึ่งในเป้าหมายสำคัญของโคโค่ในช่วงนี้ คือการใช้กฎหมายของรัฐบาลวิชี ที่ห้ามชาวยิวเป็นเจ้าของธุรกิจ เพื่อแย่งสิทธิ์ใน Chanel No. 5 คืนมาจากครอบครัวเวิร์ธไฮเมอร์ซึ่งเป็นชาวยิว แต่ครอบครัวนี้มองเกมออกและโอนสิทธิ์แบรนด์ไปให้เพื่อนที่ไม่ใช่ชาวยิวก่อนทำให้แผนของโคโค่ล้มเหลว เมื่อฝรั่งเศสถูกปลดปล่อยในปี 1944 หลายคนที่ร่วมมือกับนาซีถูกจับและลงโทษ แต่โคโค่ไม่ถูกดำเนินคดี เธอถูกสอบสวนเพียงสั้นๆ ก่อนจะได้รับการปล่อยตัว มีข่าวลือว่าเพราะเธอมีสายสัมพันธ์กับวินสตันเชอร์ชิลซึ่งเคยเป็นเพื่อนของบอยคาเปล และช่วยเคลียร์เรื่องให้ แม้รอดจากคดี แต่ชื่อเสียงในฝรั่งเศสก็ปนเปื้อนข้อครหาหนัก โคโค่จึงย้ายไปใช้ชีวิตที่สวิตเซอร์แลนด์เป็นเวลาหลายปี อยู่เงียบๆท่ามกลางความหรูหรา แต่ห่างไกลจากเวทีแฟชั่นที่เธอเคยครอง ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองทำให้ภาพลักษณ์ของโคโค่ชาแนลไม่ขาวสะอาดอย่างที่แบรนด์อยากให้เห็น แม้เธอจะเป็นอัจฉริยะด้านแฟชั่น แต่เรื่องราวในยุคนี้ทำให้โลกต้องตั้งคำถามว่า เธอเป็นเพียงผู้หญิงที่เอาตัวรอด หรือเป็นคนที่ยอมข้ามเส้นศีลธรรม เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง
หลังสงครามโลกครั้งที่สอง CocoChanel ใช้ชีวิตเงียบๆในสวิตเซอร์แลนด์นานกว่าทศวรรษ เธออยู่ท่ามกลางทิวทัศน์ภูเขาและทะเลสาบ แต่ก็ต้องทนเห็นวงการแฟชั่นเดินหน้าต่อโดยไม่มีเธอ ปารีสยุคหลังสงคราม กลับเต็มไปด้วยพลังสร้างสรรค์ใหม่ๆ และผู้นำเทรนด์หน้าใหม่ โดยเฉพาะคริสเตียนดิออร์กับคอลเลกชัน New Look ปี 1947 ที่ทำให้โลกแฟชั่นตะลึง New Look ของดิออร์มีจุดเด่นคือเอวรัดแน่น กระโปรงบานฟู ตรงข้ามกับสิ่งที่โคโค่สร้างมาก่อนหน้า เธอมองแฟชั่นใหม่นี้ว่าเป็นการพาผู้หญิงกลับไปอยู่ในกรง หลังจากที่เธอพยายามปลดปล่อยพวกเธอจากคอร์เซ็ตมาทั้งชีวิต เธอเคยพูดอย่างแสบว่า
Dior doesn't dress women, he upholsters them. Dior ไม่ได้แต่งตัวให้ผู้หญิง เขาเอาพวกเธอไปบุผนังแทน ความไม่พอใจนี้ผสมกับความคิดถึงเวทีแฟชั่นทำให้โคโค่ตัดสินใจ ในวัย 71 ปี ว่าจะกลับมาทวงบัลลังก์ ในปี 1954 โคโค่เปิดตัวคอลเลกชันใหม่ที่ปารีส มันเต็มไปด้วยเสื้อแจ็คเก็ตผ้าทวีดทรงหลวม กางเกงและกระโปรงที่เคลื่อนไหวง่าย เสื้อถัก และชุดที่เน้นความสบาย เป็นการยืนยันปรัชญาเดิมของเธอ แต่การกลับมาครั้งนี้ไม่ได้รับเสียงชื่นชมในฝรั่งเศสทันที นักวิจารณ์ปารีสบางส่วนมองว่าเธอล้าสมัยไปแล้ว หรือไม่ก็ยังติดภาพเธอกับข้อครหายุคสงคราม ทว่าตลาดอเมริกากลับต้อนรับอย่างอบอุ่น นักสังคมชั้นสูงและนิตยสารแฟชั่นในนิวยอร์กยกย่องว่าเธอคือผู้นำแฟชั่นสตรีที่แท้จริง ไอเทมที่ทำให้เธอชนะใจคนรุ่นใหม่คือ Chanel Suit แจ็คเก็ตผ้าทวีดไม่ติดฟองน้ำ ตัดเข้ารูปพอดี สวมกับกระโปรงเหนือเข่า มาพร้อมเสื้อด้านในเรียบง่ายและเครื่องประดับไข่มุก ชุดนี้ทั้งสง่างามและสวมใส่สบาย เหมาะกับผู้หญิงยุค 5060 ที่ต้องการความคล่องตัวแต่ยังดูภูมิฐาน เหล่าไอคอนอย่างแจ็คคลิน เคนเนดีและเกรซเคลลี่ สวมชาแนลสูทออกงาน จนกลายเป็นภาพจำในแฟชั่นยุคกลางศตวรรษ การกลับมาของโคโค่ไม่ได้หยุดแค่เสื้อผ้า เธอรีบขยาย Chanel 5 และไลน์น้ำหอมใหม่ๆในตลาดสหรัฐ ใช้ภาพลักษณ์ของตัวเองในโฆษณา พร้อมสร้างภาพจำของหญิงอิสระที่ใช้ชีวิตอย่างมีรสนิยมไม่ขึ้นกับใคร แม้จะถูกมองข้ามในปารีสช่วงแรก แต่โคโค่ก็พิสูจน์ได้ว่าเธอยังเป็นพลังขับเคลื่อนแฟชั่นโลก เธอไม่เพียงกลับมา แต่ยังสร้างมรดกที่ยืนยาว จนแบรนด์ชาแนลกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ความหรูหราที่แข็งแกร่งที่สุดในศตวรรษที่ 20 ในช่วงทศวรรษ 1960 CocoChanel กลายเป็นมากกว่านักออกแบบแฟชั่น เธอคือไอคอน ที่ตัวตนและผลงานแทบจะแยกออกจากกันไม่ได้ ทุกภาพของเธอในสื่อมวลชนมาพร้อมชุดสูทผ้าทวีดสีสุภาพ หมวกปีกแคบ สร้อยไข่มุกหลายเส้น และบุหรี่ที่ขีบอยู่ระหว่างนิ้ว สัญลักษณ์ของผู้หญิงที่ไม่ขอโทษต่อความมั่นใจของตัวเอง แม้อายุจะล่วงเลยไปไกลกว่า 80 ปี โคโค่ยังคงทำงานทุกวัน เธอยังคงควบคุมการออกแบบคอลเลกชัน ดูแลการเลือกผ้า การตัดเย็บ และแม้แต่การจัดโชว์บนรันเวย์ เธอเชื่อว่าชื่อชาแนลจะต้องหมายถึงมาตรฐานที่เธอตั้งไว้เองเท่านั้น ชีวิตประจำวันของเธอในช่วงนี้ เริ่มและจบที่โรงแรมริทซ์ในปารีส ซึ่งเธอใช้ชีวิตมาเกือบครึ่งศตวรรษ ห้องชุดของเธอกลายเป็นทั้งบ้านและออฟฟิศย่อมๆ การทำงานหนักและการสูบบุหรี่จัด ส่งผลต่อสุขภาพของเธออย่างชัดเจน แต่โคโค่ไม่เคยแสดงอาการอ่อนแอต่อหน้าสาธารณะ เธอเคยพูดว่า "You live but once, you might as well be amusing."
เรามีชีวิตเดียวก็ควรทำให้มันน่าสนุกเข้าไว้ เธอยังเชื่อว่าการทำงานคืองานศิลปะของการมีชีวิต ตราบใดที่ยังสร้างสรรค์ เธอก็ยังมีเหตุผลที่จะตื่นขึ้นทุกเช้า วันที่ 10 มกราคม คศ 1971 CocoChanel ตื่นขึ้นมาในห้องของเธอที่ริชเตรียมตัวออกไปทำงานเช่นเคย แต่ในช่วงบ่าย เธอกลับล้มป่วยกระทันหัน และเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวาย ขณะอายุ 87 ปี ว่ากันว่าคำพูดสุดท้ายของเธอกับเพื่อนคนสนิทก่อนสิ้นใจ คือ "You see, this is how you die." เห็นไหม นี่แหละคือวิธีที่คนเราตายไป เป็นประโยคที่สะท้อนทั้งความเรียบง่าย และความไม่กลัวความตายของเธอ แม้ร่างกายของโคโค่จะจากไป แต่แบรนด์ชาแนลไม่ได้หยุดเดินตามเธอ ความแข็งแกร่งของภาพลักษณ์และมรดกการออกแบบทำให้บริษัทสามารถเดินหน้าต่อได้ โดยทีมงานที่เธอสร้างไว้ ยังคงผลิตคอลเลกชันในสไตล์ชาแนลแท้ เธอถูกฝังที่สุสานบัวเดโวในเมืองโลซาน สวิตเซอร์แลนด์ หลุมศพถูกออกแบบเรียบง่ายตามความชอบของเธอ แต่ประดับด้วยรูปสิงโต 5 ตัว ซึ่งเป็นราศีเกิดและเลขโชคดีของเธอ เมื่อมองย้อนกลับไป ชีวิตของCocoChanelคือการเดินทางจากเด็กหญิงกำพร้าที่ทอดทิ้ง ไปสู่การเป็นผู้หญิงที่กำหนดภาพลักษณ์ของศตวรรษที่ 20 เธอไม่เพียงเปลี่ยนเสื้อผ้าผู้หญิง แต่เปลี่ยนวิธีที่ผู้หญิงมองตัวเอง และบทบาทของพวกเธอในสังคม ปรัชญาที่โคโค่ฝากไว้ยังคงชัดเจนในทุกคอลเลกชันของชาแนล คือ ความเรียบง่ายเหนือความฟุ่มเฟือย ความสบายคือส่วนหนึ่งของความหรูหรา เสื้อผ้าต้องรับใช้ชีวิตของผู้สวมใส่ ไม่ใช่ขังพวกเธอไว้ในกรงผ้า นี่คือแนวคิดที่ทำให้เธอกลายเป็นผู้ปลดแอกผู้หญิงจากคอร์เซ็ตและสร้างแฟชั่นที่ทำให้พวกเธอเคลื่อนไหวได้อย่างเสรี แม้เวลาผ่านไปกว่าศตวรรษ ผลงานของเธอยังอยู่ในแฟชั่นปัจจุบัน Little Black Dress เดรสสีดำเรียบที่เหมาะกับทุกโอกาส Chanel Suit สูทผ้าทวีดที่รวมความสบายและความสง่างาม กระเป๋า Chanel 2.55 กระเป๋าสะพายโซนที่เธอออกแบบในปี 1955 เพื่อให้ผู้หญิงใช้มือได้อย่างอิสระ Chanel No. 5 น้ำหอมที่ยังขายดีที่สุดในโลก โคโค่ไม่เคยประกาศตัวเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสตรี แต่ผลงานของเธอคือการปฏิวัติในเชิงปฏิบัติ เธอทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าพวกเธอไม่จำเป็นต้องแต่งตัวเพื่อตอบสนองสายตาผู้ชาย แต่เพื่อสะท้อนตัวตนของตัวเอง หลังจากเธอเสียชีวิต แบรนด์ชาแนลยังคงดำเนินต่อ และถูกผลักดันให้ยิ่งใหญ่ขึ้นในยุคของคาร์ล ลาเกอร์เฟลด์ที่รับตำแหน่ง Creative Director ในปี
1943 เขารักษา DNA ของโคโค่ไว้ แต่ปรับให้ร่วมสมัย จนชาแนลกลายเป็นหนึ่งในแบรนด์แฟชั่นที่มีอิทธิพลที่สุดในโลก แม้จะมีชื่อเสียงและอิทธิพลมหาศาล แต่ชีวิตของโคโค่ก็ไม่ขาวสะอาดทั้งหมด โดยเฉพาะบทบาทของเธอในสงครามโลกครั้งที่สองที่ยังคงถูกนักประวัติศาสตร์ถกเถียง บทนี้ทำให้ภาพของเธอซับซ้อน เป็นทั้งอัจฉริยะด้านแฟชั่น และนักเอาตัวรอดในยุคมืด ทุกครั้งที่ผู้หญิงคนหนึ่งเลือกเดรสสีดำเรียบ หยิบน้ำหอม Chanel No. 5 หรือสะพายกระเป๋า 2.55 เธอกำลังสวมใส่มรดกของ CocoChanel มรดกที่ไม่ได้อยู่แค่ในตู้เสื้อผ้า แต่ฝังอยู่ในวิธีที่ผู้หญิงใช้ชีวิตอย่างมั่นใจ CocoChanel คือเครื่องเตือนใจว่า เราไม่ต้องรอให้ใครมอบอิสรภาพให้ เราสามารถตัดเย็บมันขึ้นมาเองได้
จบไปแล้วกับเรื่องราวของแรงสะเทือนจากชีวิตหนึ่งที่ยังสะเทือนถึงปัจจุบัน ขอบคุณที่รับชม HumanArk นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ